คุณผู้ชมฮะโอ้โหประเทศไทยถึงการนี้แล้วหรือหลายคนเนี่ยถ้ารับชมข่าวนี้อาจจะบอกโอ้ยอาจจะบอกเฮ้ยเฮ้ย
อืม เป็นที่สุดเลยนะ
มันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศเราเนี่ยนะฮะต้องให้ผีเนี่ยมารีวิวสินค้าแล้วโดยเฉพาะสินค้าพวงหรีด
อืม ค่ะ
เพราะว่าผีเนี่ยเขาจะชอบพวงหรีดแบบไหนเดี๋ยวผีเขาจะบอกเองว่าพวงนี้สวยดีข้าชอบ
อืม
เนี่ยให้ผีมารีวิวสินค้า
ค่ะ
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปที่เขาแชร์กันในโลกโซเชียลกันหน่อยฮะ
คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขานะจะบอกให้มีใครตายทั้งผีต้องพวงหรีดปัตมาพรพวงหรีดปัตมาพรพวงหรีดปัตมาพรคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขาฟังนะฟังนะอีขาวทองจะบอกอีขาวทองนะชอบจังเลยเพราะอีขาวทองเป็นผีการันตีโดยผีขาวทองนะลูกนะพวงหรีดชั้นดีต้องพวงหรีด ปัตมาพร
โอ้โหผี request เองผีขอนะพวงหรีดนะเจ้าอื่นไม่เอาเอาแต่เจ้าปัทมาพรเนี่ยสวยผีชอบโอ้โหคุณถึงขนาดต้องให้ผีเนี่ยมาเข้าแล้วก็รีวิวสินค้ากันแล้วเหรอเนี่ยนะฮะคือเนี่ยมันเป็นคลิปนะครับที่บอกว่าร่างทรงคนหนึ่งที่เรียกตัวเองว่าเจ้าแม่ขาวทองในพื้นที่อุทัยธานีนะฮะเจ้าแม่เนี่ยก็มีการไลฟ์สดพูดคุยตอบคำถามกลุ่มผู้ศรัทธาผ่านทางโลกโซเชียลเป็นประจำทุกค่ำคืนเลยถ้าอยากไปดูนะ
อืม ค่ะ เออ
3 ทุ่มเป็นต้นไป
อืม
จนถึงดึกถึงดื่นเนี่ยนะฮะก็มีคนไปชมไลฟ์เป็นจำนวนมากแต่ต้องบอกก่อนเรื่องแบบนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะไม่รู้จะเอาอะไรพิสูจน์ดีนะครับเพราะว่าคนในกลุ่มผู้ชมกันเองเนี่ยก็มีการถกเถียงกันระหว่างว่าเชื่อหรือไม่เชื่อเจ้าแม่ขาวทอง
อืม
นะฮะแต่อย่างที่บอกไปที่ตัดคลิปมาให้คุณผู้ชมดูมันเป็นความฮือฮาเลยฮะเพราะร่างทรงที่บอกว่ามี
ค่ะ
ผีหลวงขาวทองเนี่ยมาเข้า
อ๋อ
และผีหลวงขาวทองเนี่ยก็ชอบพวงหรีดเฉพาะของร้านปัทมาพรเท่านั้น
ค่ะ
ดังนั้นนะ คนอื่นๆถ้าจะสั่งพวงหรีดให้ผีนะ
เออ
มาสั่งของปัทมาพรเขา
สั่งเจ้าอื่นไม่ได้ผีไม่ชอบนะ
เจ้าอื่นเนี่ยผีไม่เอาผีไม่ถูกใจ
เออ
เนี่ยผีใช้เองพวงหรีดผีมารีวิวเองจะเชื่อผีไหมล่ะนี่ก็กลายเป็นประเด็นขึ้นมาแล้ว
คุณดิฉัน
นะครับ
อยากเห็นตอนที่ผีรีวิวอ่ะ
นอกจากนี้ยังมีสินค้าอื่นอีกเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินยารักษาโรคเอ้ามาดูกันหน่อยผีเขารีวิวยังไงนะฮะ
เออ
ยาสนามชัย คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขาตอนนี้นะคะคุณลูกค้าขาได้เวลาที่จะต้องไปกินขนมเปี๊ยะกับขนมเค้กแล้วนะคะคุณลูกค้าขาขนมชั้นดีที่อร่อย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 นะคะคุณลูกค้าขาร้านยาสนามชัยกินนะคะไปจะโชคดีใครเป็นโรคร้ายทั้งหญิงและชายจงรู้ไว้ ร้านยาสนามชัยฟาร์มาซีนั้นดี
โอ้ย
โอ้โห ห้วย
เดี๋ยวนะ
มันถึงขนาดนี้แล้วเหรอประเทศไทยเรา
นอกจากพวงหรีดแล้วนี่มีอะไรอีกนะ
ผีก็รีวิวขนม
เออ ค่ะ
แต่ขนมเนี่ยไม่ได้ขนมให้ผีกินนะคุณลูกค้าขาถ้าคุณลูกค้าชอบเนี่ยผีแนะนำนี่เลยขนมเปี๊ยะขนมอะไรเนี่ยเอาไปกินกันเลยนะฮะผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่ตำหนักเจ้าแม่ขาวทองนะเพราะเห็นแล้วผู้สื่อข่าวก็อดใจไม่ไหวอะคุณ
ค่ะ ขนมเปี๊ยะขนมเค้ก เออ
มันต้องไปตามดูกันหน่อยว่าเจ้าแม่รีวิวอะไรกันยังไงเอาผีมาเข้าร่างแล้วก็รีวิวกันเหรอตำหนักอยู่นี้นะฮะอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับก็เนี่ยเข้าไปก็เจอคนคนนี้
อืม
นะครับแล้วก็เจอว่าเขาเนี่ยจัดไลฟ์สดในสื่อโซเชียลช่องผีหลวงขาวทอง
อันนี้ตอนที่เราไปเจอนี่คือเป็นเจ้าแม่ขาวทองหรือเป็นผีหลวงขาวทองคะ
โอ้โหไม่รู้เหมือนกันเลยเนี่ย ต้องคุยกับเขาก่อนดีๆว่าเอ๊ะตกลงแล้วในร่างนี้มีอะไรอยู่ไหมหรือว่าเป็นคุณพี่เองเป็นคุณพี่ตัวจริงเองหรือเปล่านะฮะตอนทีมงานของเราไปนักข่าวของเราไปก็กำลังเห็นว่าทีมงานของทางเจ้าแม่เนี่ยนะฮะกำลังไลฟ์สดอยู่เหมือนกันมีการจุดธูปเชิญเจ้าแม่ขาวทองให้ประทับทรงเพื่อตอบคำถามกับพวกเราแล้วก็กับ
ค่ะ เออ
ลูกค้า
ค่ะ
คนที่รับชมไลฟ์อยู่นะฮะ
อา
และก็ปิดท้ายในทุกๆครั้งแหละก็ต้องมีการรีวิวสินค้านะครับซึ่งสินค้าต่างๆเนี่ยเป็นสินค้าที่กลุ่มลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยส่งมาให้เจ้าแม่เนี่ยช่วยรีวิวทุกวันเลย
อ๋อเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะมีหลากหลายนอกจากพวงหรีดแล้วขนมเค้กเอยมีอะไรนะขนมเปี๊ยะ
ครับ ขนมเปี๊ยะ หรืออะไรก็ตามเนี่ย
ยาเออ
ข้าวของเครื่องใช้น้ำพงน้ำพริกอะไรเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวเจ้าแม่ก็รีวิวให้นะเจ้าแม่ก็บอกว่าจะเป็นสื่อกลางในการช่วยเพิ่มยอดสินค้าซึ่งก็ถือว่าเป็นสีสันการรีวิวสินค้าที่แหวกแนวอีกอย่างหนึ่งแต่ทีนี้ครับเราก็เลยงงตอนรีวิวเนี่ยเป็นคุณพี่ท่านนี้เองหรือว่าเป็นเจ้าแม่หรือว่าเป็นผี
เออ
หรือว่าเป็นใครกันแน่
ดิฉันกำลังงงกำลังดูอยู่ว่าคืออาชีพหลักเขาจริงๆคืออะไรนะเป็นเจ้าแม่เหรอคะ
ก็คงเป็นเจ้าแม่ครับก็เป็นร่างทรงอะแหละ
เออ อ๋อแล้ว
นะแต่ตอนรีวิวสินค้าเนี่ย
เออ
ไม่รู้ให้ใครรีวิว
เออ
ระหว่างเจ้าแม่รีวิวหรือว่าผีรีวิวหรือว่าฉันเองเนี่ยแหละที่เป็นคนรีวิวแล้วเงินเข้าใคร เปอร์เซ็นต์เข้าใครไหม
ก็ต้องได้บ้างแหละแหมก็เนี่ยถ้าสมมติเกิดว่ารีวิวเป็นอาชีพเสริมนะคะถือว่าเป็นสีสันแล้วกันคุณผู้ชมเอามาให้ดูพอเรียกรอยยิ้มได้ค่ะ
อาจจะเป็นเทคนิคการตลาดของเขา
ใช่ค่ะก็อาจจะขายดิบขายดีกันนะเผื่อคืนนี้จะมีคนไปดูเยอะเลยนะคะ
ครับ